เออ
ถึงเวลาทานข้าวแล้วนะคะ คุณมิเกล วันนี้นะคะก็เป็นเมนูปลาช่อน อะโวคาโด ฟักทอง ผักโขม แล้วก็แอปเปิลนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเลยลูก มา มาชิม รสชาติก่อนเลย วันนี้ข้น อ้ำ เป็นไงลูก กลืนกลืน กลืนค่ะ
ปลาช่อนเลยนะวันนี้
กลืนค่ะ ปลาช่อนนี่ป้าพลอยเอามาให้ลูกชายช่างรุดไปจับมาให้นะคะ สดสดหอมหอมเลย หอมเนื้อปลาช่อน
มามาม
มามาม
มามา ม มามา
มามาม แล้วก็ผสมข้าวโอ๊ตนะคะ
อืม
ปกติจะเป็นข้าวขาว วันนี้เป็นข้าวโอ๊ต อ้าม
เดี๋ยววันหลังจะผสมข้าวเหนียวให้
มัม
ปลาช่อนกับข้าวเหนียว
อันนั้นเดี๋ยวโตอีกหน่อย ได้กินปลาจะได้ฉลาดฉลาด สอบเข้าโรงเรียนได้อ้ามงามอ้ามอ้ามอร่อย แต่หนูรู้สึกว่ามื้อมื้อไหนที่ใส่แอปเปิลอะเหมือนลูกจะชอบ เอาเอามาทำหน้า <laughs> เนาะเหมือนจะชอบเลยถ้าใส่แอปเปิลนะใช่ไหมคะ
พิจารณาเมื่อวานนี่ดีทั้งวันเลย
ดีด
เพราะว่าได้ไปข้างนอกเอ่อทั้งวันนะฮะ
วันนี้ก็จะถ้ามีเวลาก็จะพาพี่มังกรไปเหมือนกัน แต่ว่าไปแค่นี้แหละข้างบ้านคาเฟ่ข้างบ้าน
อืม คาเฟ่ใกล้ๆวันนี้คนไม่เยอะ
ใช่ อืม
อร่อยไหมลูกมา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 
มัมมัม
มามา
กินน้ำกินน้ำ
มามา
อืม
มามา
อืม
มามา
อืม
นี่
เอ่อห้าสิบถึงแปดสิบเจ็ดสิบห้าแปดแต่เขาโตขึ้นแล้วนะ
ห้าสิบ
ตอนนี้เขาเจ็ดเดือนแล้วนะพี่เหน่ง เขาไม่ใช่หกเดือนแล้ว
มันปลามาถึง
กลืนค่ะ ให้จับ จับ ให้จับ ห้ามก่อน แต่ให้จับอยู่ถ้ากิน <laughs> น้ำน้ำน้ำ
ดี
ทำไมบ้วนออกมาล่ะลูกอ้ำอ้ำอืม
เช็ดจมูกหน่อยไหวไหว
ไม่รอเลย
ไม่ต้องพ่นเคี้ยวเลย
ให้แม่เช็ดปากก่อน มา
อ้าวลง
หนูกินปลาค่ะวันนี้หนูกินปลาค่ะ
จะเอ๋จะเอ๋
วันนี้หนูกินปลาค่ะ ไม่เช็ดแล้วค่ะ
ว้าว อ่ะล้างปากก่อนมา
ไปไปล้างจะได้ไม่เป็นสิว
โอ้โห เท่เลยรูปนี้
อาจจะดิ่งตะอาจจะดิ่งตะ
มิเกลยิ้มหน่อย
เกล
ขอหน้านิ่งหน่อย
มังกรหน้านิ่งหน่อยแย่งมังกรหน้านิ่งหน่อย
กันนิ่งหน่อย
หน้าคนละแบบกับน้องเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล พี่เกลทักพี่มังกรสิฮัลโหลอ่ะเอาไปดึงหมวกพี่มังกร จับมือกันจับมือกัน จับมือกันจับมือกัน จับมือกันจับมือกันสองคนพี่น้อง สองคนพี่น้อง
เกล
เกลเลิกมองแม่ละ
เกล
จะอี
เกล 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 อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึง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 โชว์ดือเลยมังกร
ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง มิเกล
ตอนเจอดือปู่เจอลงไปที่ปู่เจอดือ
ดึงดึง อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง
เอาไปไหนแล้วเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ย เกลเข้ามา
เกลก้มอะไรลูก
ดูนิ้วเท้า
เกล
ไหนคุยกันดิ คุยกันดิ พี่มังกร จะไปเที่ยวกับหนูไหมถามดิถามพี่มังกรไปเที่ยวกับหนูไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาศาลหลักเมือง เพราะว่าอะไรพี่เหน่งถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเมย์กับพี่เหน่งมาศาลหลักเมือง แล้วก็มาขอท่านไว้เกี่ยวกับเรื่องขายที่ดิน วันนี้ก็เลยจะมาขอบคุณท่านแล้วก็ขอต่อ <laughs> ขอพรต่อ
ขอพรต่อ
วันนี้ก็เลยชวนย่านกมาด้วยนะคะ เพราะว่าบอกท่านไว้ว่าอ๋อที่ดินจะขายก็คือที่ดินของย่านกมีชัยโยค่ะ
ไอ้พวงมาลัย
ค่ะพี่บี สี่สิบบวก
คือตอนนี้ที่เรามาเนี่ย คนที่ดูแลบูธ ท่านไม่อยู่นะฮะก็คืออาจจะด้วยความที่ว่าตอนนี้คือจะห้าโมงแล้วเขาก็น่าจะเลิกงานกันแล้วแหละเราก็เลย จัดตาม ตามที่ป้ายที่แค่ ที่เขียนไว้นะฮะตามป้ายที่เขียนไว้ ก็เนี่ยครับไม่มีคนอยู่ใส่เงินที่นี่เนี่ยฮะ โอเคเรียบร้อย
อ่ะมิเกลขึ้นได้แล้วค่ะ เกลนั่งได้แล้วเอื้อนเนี่ย เกล เกลไปแล้วค่ะ
โชคดีนะเพราะว่าแดดไม่ร้อนด้วย นี่ฮะ เอฟ ซี วันนี้วันดี มาถึงก็แดดไม่ร้อนนะฮะ
โลโลเทวานัง พระภูมิเทวานัง ทีปะภูปะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นังอุทกังวรัง
วรัง
เตปิตุมเหอานุรัก ขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ ข้าพเจ้านกน้อยมีชโย ขอน้อมถวายพวงมาลัยและผ้าสามสี นี้แด่องค์พระหลักเมือง ขอองค์พระหลักเมืองจงรับเครื่องสังเวยถวายและสิ่งต่างของข้าพเจ้า ขอบารมีองค์พระหลักเมือง เทพเทพารักษ์ที่สถิตอยู่ณที่นี้ จงบันดาลให้ข้าพเจ้าทำการสิ่งใดได้สำเร็จ สมปณิธานที่ปรารถนาทุกประการ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวบริวารตลอดจนญาติสนิทมิตรสหาย จงแคล้วคลาดจากภัยพิบัติทั้งปวง ปราศจากโรคาพยาธิ และจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญสา เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊ จับจับ โอ้ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีความเจริญรุ่งเรืองให้แคล้วคลาดปลอดภัยขายดีขายได้ขายหมดนะเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะไหว้เร็ว จ้าจุจ้าจุ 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 วันนี้นะคะก็มาขอบคุณท่านแล้วก็มาขอพร ต่อนะคะ เพราะว่า
น้องปาน
คราวที่แล้วก็ขอพรว่าขอให้ขายที่ดินได้ได้โดยไวด้วยเถินก็ตั้งแต่ที่โพสต์คลิปเกี่ยวกับอ่า อ่ารังวัดรังวัดพื้นที่เนาะ
มีการศึกษา
ก็
ทั้ง
ประมาณห้าแปลงประมาณใช้เวลาขายอะประมาณหนึ่งอาทิตย์
พระเอกพอทำ ทั่วโลกทั่ว
ก็เลยทำให้นึกถึงท่านที่เราเคยมาขอพรที่เคยขอว่า
ท่านอดีตท่านผู้ว่าพระเอกทองคงได้ดูแลในส่วน ให้
ค่ะขอให้ขายที่ดินได้ได้เร็วพลันด้วยเทินอะไร
ช่วยเหลือแล้วก็สงเคราะห์ให้เด็กได้มีการศึกษานะคะได้มีอาชีพนะคะ
เพราะว่าลูกมามาอยู่ใหม่
เราก็ช่วยกันนะคะหยอดตู้สนับสนุน
ก็เลยบอกว่าพื้นที่ที่จะขายอะเป็นของย่านกมีชัยโยนะคะท่าน
นะคะเพื่อให้ ลูกหลานของเรานะคะได้เติบโตไปสู่อนาคตที่ดีและมั่นคงนะคะ
พ่อหลักศาลหลักเมืองอะไรเงี้ย
โมทนาบุญกับผู้ที่ร่วมบุญด้วยนะคะ
ก็เลย มาขอบคุณท่าน
สาธุค่ะ
แล้วก็ขอให้ขายได้อีก ไม่ค่อยโลภดิ
<laughs> นกขนลุกเลย
เกลบอกว่าขอให้พ่อกับแม่ขายได้อีก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยถูกหวยสามรอบแล้วเหรอคำเนี้ย สอง ตอนที่เราเจิมครั้งแรกก็ออก ออก ออกนั่นบ่อยเลยหนู จะเอา อยู่ในโรงเรียน
โอ้โห
สมมุติเขารับนักเรียนสองพันคนอย่างเงี้ยก็ก็มาสอบมาเขาก็เปิดรับสมัครแล้วก็มาสอบ
เยอะมาก
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้
ยายต้องไปจ้า
คือถ้าใครเคยเห็นคลิปย่านกอ่ะสองศูนย์ค่ะ
อะไร
ย่านก
ก็คือ
บอกว่าถ้าเกิดว่าได้จะมาให้เงินยาย
วันนั้นเขย่าติ้วสองศูนย์แล้วยาย
เออน่าได้
จับเออแล้วก็ยายก็เลย
ขอบคุณมากนะลุงนะ
เอาตังมาให้ยาย
นะไว้ขอบคุณมากนะ
เอ้ย
ให้ยายดีเนาะขอบ
ให้ให้วันนั้นน่ะ
เพื่อยายดีกว่าเนี่ย
จำได้ค่ะ วันนั้นมาจับยาย
ค่ะ เฮงๆนะคะ วันนี้จะเอาอะไรอีกคะ
ยังไม่ได้ไปเขย่าติ้ว
นะยังมียาย
ไม่เขย่าเลย
เนี่ยเอาหมายที่ลูกวันนี้ลูกเอายายหมาย
ยังยังไม่ได้ไปเขย่าติ้วเลยค่ะยายจ๋าเดี๋ยวเข้ากันไปเขย่าติ้วกัน
ยัง จากไปไปเจ้าโอ้ขอบคุณมากนะยายได้กินข้าวนะลูกนะ
จ้า จ้า
ยายขายไม่ได้พอดีเลยวันนี้วันนี้ขายยายไม่ได้เลย ขอบคุณมากเลย ได้
นะครับก็ได้โอกาสมาไหว้ วัดนางพญาด้วยพอดีเลย ครั้งแรกนะฮะ เอฟ ซี ที่ผมเคยมา สองห้า
จับแล้วจะจับเลย
ขอบคุณค่ะ พวงเงินไหม